ก็สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินรถมือสองนะครับ เราก็จะเจอกันทุกวันนะเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเรามีนัดกันนะครับ ก็จะมารีวิวรถ สไตล์ช่องช่างบินรถมือสองเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็น Toyota Mighty X นะครับ ปี สี่สิบ นะหน้าโป่งหลังโป่งนะครับ อันนี้พวงมาลัย power ด้วยนะครับแล้วก็แอร์เย็นด้วยอันนี้ เดี๋ยวรีวิวรอบคันนะครับทดลองขับขี่ แล้วก็ดูภายในนะครับ แล้วก็รายละเอียดราคาเหมือนเดิมตามสเต็ปนะ โอเคไปเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆเลยดีกว่านะครับไปผมขอกลับกล้องนิดนึง Toyota Mighty X นะครับ มารีวิว ให้ชมกันแบบละเอียดละเอียดอีกแล้วนะครับ ก็ป้ายทะเบียนนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับบหหกเก้าสามหกนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ ภาษีสองห้าหกเจ็ดนะครับ อันนี้ พวงมาลัย power นะครับแอร์ด้วยนะคันนี้ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของคันนี้กันสักหน่อยนะครับว่าเป็นรถปีไหนนะ ก็วันจดทะเบียนนะครับ วันที่สองพฤษภาคมสองห้าสี่ศูนย์เป็นรถปีสี่สิบนะครับ สีน้ำเงินสีตรงเล่มนะครับ เครื่อง สองพันห้า แอล เอ็น เก้าสิบ นะครับบหหกเก้าสามหกจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับคันนี้หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะ อ่าหน้าโป่งหลังโป่งนะครับคันนี้ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานราคาถูกอยู่นะครับ ก็คันนี้ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆคันก่อนนะครับ แม็กไลเนอร์ด้วยนะ ตัวเปิดกระบะหลังนี่เป็นจุดเดียวนะครับ ตัวเปิดกระบะหลังนี่เป็นจุดเดียวนะครับ ก็เปิด ใช้งานได้ ใช้งานได้นะครับ คันนี้ไม่มียางอะไหล่นะ ไม่มียางอะไหล่นะครับ อืมมาที่เอ็ก หนึ่งเช็คสี่ ด้านล่าง เจ็ดสีนะครับ ขอดูภายในสักหน่อยนะครับ เบาะหลัง ภายในนะครับ กระจกมือหมุนนะครับ ใช้งานได้นะครับ ขึ้นลงได้ปกตินะ อืมประตูปิดสนิทเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะไปทดลองขับขี่กันนะครับ ไป ทดลองขับขี่กันครับ มาดู ฝั่งคนขับกันนะครับก็ นะ เปิดประตูมานะครับกระจกก็เป็นมือหมุนนะครับ ใช้งานได้ขึ้นลงได้ปกตินะ เลขไมล์ก็อยู่ที่ สองแสนสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์นะ เปิดกุญแจมาก็แอร์เย็นเลยเปิดกุญแจมานี่แอร์เย็นเลยครับ อ่าลองสตาร์ทฟังเสียงดีกว่านะ เพราะเกียร์ว่างนะครับ เกียร์ว่างละไป ทดลองขับขี่ดีกว่า ติดแล้วนะครับ วัดรอบขึ้นมาแล้ว โอเค ครับตามคอนโซลต่างๆนะครับ อืม ไฟเลี้ยว ใช้งานได้ เบรกมือใช้งานได้นะครับเดี๋ยวดึงเบรกมือลงก่อน เบรกมือใช้งานได้อันนี้ไฟไม่มีโชว์นะครับ ไฟหายปกติแล้ว ไปเดี๋ยวไปทดลองขับขี่กันดีกว่า ก็พามาทดลองขับขี่นะครับช่วงเช้าๆนะครับ นี่นะก็ ถนน โรงเรียนบ้าน หนองบัวแก้วนะครับตรงนี้นะตรงนี้หน้าโรงเรียนบ้านหนองบัวแก้วนะครับ ใครที่ใกล้ๆก็สามารถมาทดลองขับขี่ได้นะครับ พวงมาลัย power นะครับอันนี้แอร์เย็นด้วยนะ เดี๋ยวเราทดลองขับขี่กันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนะแต่ตอนนี้ขอขี่ไปสักพักก่อนว่าตอนนี้เลขไมล์ขึ้นวัดรอบขึ้นนะครับ ระบบเกียร์เขาได้ครบทุกเกียร์นะครับไม่หลุดไม่หลวมไม่ดังนะ การใช้งานปกตินะ ระบบไฟติดทุกจุดนะครับ แอร์เย็นแบบนี้ก็ขับทางไกลสบายๆครับพวงมาลัย power ด้วยนะ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่าครับบ้านหนองพระแก้ว เดี๋ยวไฟแดงข้างหน้าเดี๋ยวผมจะเลยไฟแดงข้างหน้าไปหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวผมจะไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ โอเค ก็คันนี้เปิดราคาไว้ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาคุยได้นะ โทรมาต่อรองราคากับเจ้าของรถก็ได้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะปักเบอร์เจ้าของไว้ที่ชื่อคลิปเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครสนใจก็โทรมาเนาะ แล้วอยากจะดูคันไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ผมก็อ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ